Hi สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ iiamearng Channel ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
เมื่อกี้ วันนี้เราจะมากินชาบูกันค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมา vlog ให้ดูกันนะคะทุกคน นั่นแหละ ไปร้านนี้ร้านอะไร
OK shabu
OK shabu สาขาหน้ามฟล
โอเคชาบู อือหือโอเคอร่อยนะ
อร่อยนะ
โอเค เดี๋ยวไปกินกัน เนาะวันนี้สมาชิกก็มี3คนแล้วก็มีไอซ์แล้วก็ออมแอม
ไปกันเลย
อันไหนนะออมแอมกลับบ้านไว้พลาดบาย
เอาไหม
เอาไหมล่ะ มึงอ่ะกินไหมกุ้งอ่ะ
ถ้ามึงจะกินกุ้งก็สั่งได้ไม่มีปัญหา
เออ ถ้ามึงจะกินกุ้งอ่ะ ก็ไม่มีปัญหา
เอาไหมเอาไหม
เอามาก่อนละกัน
เอา
<laughs> ค่ะ
แต่ถ้ามี refill นี้มันก็คือน้ำคิดยังไงอะ
จะเป็นน้ำเปล่าขวดละ12 บาทเป๊ปซี่ขวดละ16น้ำแข็งละ20ค่ะ
ก็ refill ไปเถอะ
refill ก็ได้
refill ค่ะ
เป็นซุปน้ำดำกับต้มยำน้ำข้นแล้วก็เป็นซีฟู้ด4ที่แล้วก็ refill น้ำ4ที่นะคะ ถ้าตอนนี้ทางร้านของเรามีซีอิ๊วขายด้วยนะคะถ้าลูกค้าสนใจสามารถสั่งเพิ่มได้ที่พนักงานเลยนะคะมีถ้วยละ19 บาทค่ะ
หน้าโอปอก็คือแบบเหวอสัสๆเลยเมื่อกี้ มึงเหวออะไรขนาดนั้นนะ
ไอ
ไอซ์สวัสดีค่ะ คนอยากกินนะคะ
เออคนอยากกินก็ต้องเลี้ยง50
มึงเลี้ยงใช่ไหม
บาทก็ยังดี
ปะ
50 บาท
โอ้อุตส่าห์มาเนี่ยอุตส่าห์มากินของฟรีเลยมึงเนาะ
จริง
ใช่ไหม
50ก็ยังดี
อย่ามาทำตัว
ก็คนละ50 50 50อ่ะ
ไปเอาหมูเหอะไปเอาหมู
ไปเอาแล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่ามีอะไรบ้าง
ไหนลองชิมให้ดูหน่อย ตัง เป็นไงเป็นไง อร่อย ร้อน
เนี่ย
ดูดิชีสอ่ะ
ไฟเลยอ่ะ
มึงหอยมึงอ่ะ
เออ
หมดแล้ว หอยตัวโตมากอย่าว่างั้นงูนี้ ไอ้น้ำทั้งนั้นเลย
มีไอ้แก่ยังไงอ่ะ
อร่อยมึง พิซซ่า เป็นไง
ใครเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาบ้าง
พิซซ่า homemade นี่ซูชิทุกคน
มึงหอยอ่ะ เอาไปกินเลยดิ เอาไปเลย เป็นไง
จมูก
อ๋อ
หมดแล้วไม่รู้จะรีวิวอะไรละ ชาเขียว จ้ะ
กุ้งตัวโต
นั่นแหละก็จะบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน ตอนของหวานแล้วกันเนาะ ไปขอไปกินก่อน จี้กับการแกะกุ้งของเขานะคะ ว้าว เพื่อนประเสริฐมากเลยค่ะมีแกะกุ้งให้เนี่ย
ไม่มีจี้ก็คือไม่ได้กินกุ้ง
อ๋อ
15 ถาดได้แล้ววันเนี้ย มึงดูหน้าใหญ่ กับดูดิ มึงดูอีจี้
ไป
ทุกคนคะเรามากินขนมหวานกันค่ะ นี่คือคันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะนี่คือไอติมนะคะ แล้วก็มีวุ้นด้วยนี่ก็คือวุ้น แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้ก็คือวุ้นเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นวุ้นฝอยทอง อันนี้จะเป็นวุ้นกะทินะคะ รสอะไรนั่นน่ะรสอะไร ช็อกโกแลตชิพอร่อยปะ เย็นเนาะ ไอศครีม กูยังไม่ได้กินเลย มึงเมื่อกี้มันปลอมมากอะมันเห็น
อ๋อเหรอ
เรามาชิมไอศครีมกันนะคะแล้วเริ่มรสแรกด้วยสีม่วง อันนี้
ต้องราดซอสด้วยถึงจะอร่อยต้องราดซอสด้วย
อร่ ยไม่ ช็อกโกแลตชิพนะคะ ก็ช็อกโกแลตชิพอะอันนี้ สีขาว น่าจะกะทิ มึงเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
อีจี้มึงเมื่อกี้มึงทำอะไรเมื่อกี้
เปล่านะแม่
กูเห็นเต็มตาเลยอีดอก
มันพูดถึงการทำ
มันทำอะไรมึง
เรากระดาษทิชชู่เคลี้ยงหน้า
เต็มตามึงเลย หันกล้องไปไม่ทันอ่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมฝอยทองให้ดูนะเอีย ไม่เลยแหลกไม่เลยแหลกไม่เลยแหลกแล้ว ฟอง
ฮะ
มึงอร่อย นี่
ควรแต่กูไม่ได้เอามาเลยหิว
อร่อยทุกคนคะ ได้ยินเสียงแม็กกาวมันทะเลาะกันอะคือเรื่องปกตินะปกติของกลุ่มมาก ไม่ทะเลาะกันอะแปลกไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไปกินต่อก่อนนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวเพื่อนยังไม่หยุดแดกเลยค่ะ
พยายาม
เอ้ยในจานเพื่อนนั้น ยังจะยัง
ไม่ใช่อร่อยมากนะก็คือต้องกลืนฝืนทนกลืนมาก กว่าจะลงคง
พวกยังเหลือ ไปเราจัดการในพรุ่งนี้ก่อน
มาก
เอออิ่มมากจริง อิ่มเนาะ
อิ่ม
เออ
สุดๆไปเลย
ใช่ปะ เนาะสุดๆไปเลยอิ่มไหม เอาใหม่ดิ ไอเป็นไงบ้างอะ
ยอดแบบตอนนี้เบอร์เมา
เมาอะไร เมาชาบู คือแบบ อย่าหาว่างนงี้ เกลี้ยงเด้อ วันนี้ก็ ขอปิด การรีวิว vlog นี้ไว้ที่เท่านี้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอให้เราเจอกันไวๆในช่อง YouTube นะคะทุกคน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย